ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ข้าพเจ้าผู้ขอรับการประเมิน นางสาวณัชชามนชูแก้ว อายุ สามสิบสอง ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อายุราชการ หก ปี หนึ่ง เดือน ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาจากระดับชั้นมัธยมต้น โรงเรียนสิงห์สมุทร ระดับชั้นมัธยมปลาย โรงเรียนสิงห์สมุทร ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ ระดับปริญญาโท จบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เอกการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ภาระหน้าที่ในการสอน คาบสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมง สามสิบ นาที ต่อสัปดาห์ ภาระหน้าที่ที่นอกเหนือจากการสอน หัวหน้างานกลุ่มพัสดุโรงเรียน โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี หัวหน้าครูผู้สอนการงานอาชีพและเทคโนโลยี ครูรับผิดชอบ ติว เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูแนะแนว การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม ผู้ขอรับการประเมิน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีโดยยึดหลัก ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิผล ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิด ด้านคุณธรรม จริยธรรม ต่อผู้เรียนอย่างเสมอ รวมถึงข้าพเจ้าปฏิบัติตนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของวัดเขาชีจันทร์ กิจกรรมทางโรงเรียน และพานักเรียนเข้าร่วมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูเวรเฝ้าประตูของโรงเรียนในวันพฤหัสบดี และทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมชอบด้วยกฎหมาย กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ข้าพเจ้าได้พานักเรียนไปบำเพ็ญประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และรับผิดชอบทำความสะอาดในเขตที่ตนเองรับผิดชอบ มีการปลูกฝังจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ การทำความสะอาด เป็นต้น นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้รับหน้าที่ในการดูแลพานักเรียนไปหาหมอเพื่อตรวจหาความผิดปกติทางร่างกาย และได้มอบเงินช่วยเหลือสนับสนุนพัฒนาทางการศึกษาเป็นจำนวน ห้าพัน บาทและ สามพัน บาท รวมถึงเข้าร่วมเลี้ยงขนมนักเรียนในวันเด็กและวันสำคัญต่างๆของทางโรงเรียนช่วยจัดหาทุนต่างๆให้กับทางโรงเรียน โดยยึดหลักราชการ ผลประโยชน์ทางราชการเป็นสำคัญ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมภาษณ์จัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลและให้ความร่วมมือระหว่างครูผู้ปกครองและนักเรียนอย่างเต็มที่ เอาใจใส่ดูแลผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในด้านการเรียนและเรื่องของสุขภาพของนักเรียนข้าพเจ้าทุ่มเทในงานการสอนและงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมประกวดการแข่งขันต่างๆ การซ้อมการแสดง การประกวดโรงเรียนคุณธรรมสพฐและการจัดกิจกรรมต่างๆที่ได้รับตามที่มอบหมายไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านางรำ การพานักเรียนไปแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมในแต่ละปีเป็นต้น ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน รวมถึงการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมการอบรมตามเกณฑ์ที่กำหนดทุกปี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของทางโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน กิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมของครุสภา เป็นต้น และรวมถึงมีทักษะที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน จากการทุ่มเทอุทิศเวลาอย่างเต็มเวลาทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ และครูดีไม่มีอบายมุขเป็นระยะเวลาถึง ห้า ปี นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานต่างๆของโรงเรียน เป็นต้น รวมถึงเป็นครูผู้ฝึกซ้อมรำและการแสดงต่างๆของโรงเรียน และพาเด็กๆออกไป ทำกิจกรรมที่นอกโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย รับหน้าที่สอนติว เอ็น ที ของนักเรียน และยังเป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนไปแข่งขันร่วมงานศิลปหัตถกรรม จนได้รับรางวัลในทุกๆปี และเป็นคณะกรรมการตัดสินกระทงและนางนพมาศงานประเพณีลอยกระทง งานวันสงกรานต์ของเทศบาลตำบลเกร็ดแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังร่วมเป็นคณะกรรมการการตัดสินเพลงพระราชนิพนธ์ ของกลุ่มโรงเรียนสัตหีบหนึ่ง คณะกรรมการคุมสอบและตรวจข้อสอบ เอ็น ที ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการคุมสอบ และคณะกรรมการกลางความสามารถด้านการอ่านและการเขียน อาร์ ที ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูแกนนำโรงเรียนสุจริตโครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมธรรมาภิบาล และได้นำความรู้มาปรับใช้กับนักเรียนที่โรงเรียน มีการเข้าร่วมการประชุมอบรมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาความรู้นอกโรงเรียนและดูงานตามสถานที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นคณะทำงานครูแกนนำโรงเรียนคุณธรรม สพฐ จนได้โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสองดาวเจ้าหน้าที่การเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหัวหน้างานพัสดุ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ด้านที่สาม ด้านการปฏิบัติงาน ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนค่าเฉลี่ย เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการประกวดห้องเรียนคุณภาพระดับเหรียญทองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการจัดทำโครงการต่างๆ และนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อ เพื่อประโยชน์ของทางราชการ สอนนักเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยกตัวอย่างผลงานนักเรียนที่ได้ทำในปีนี้นั่นได้แก่โครงงานน้ำหมักฆ่าเหานะคะ โดยมีการใช้ใบน้อยหน่าในการหมักฆ่าเหาให้กับนักเรียนที่มีไข่เหาและมีเหา ผลงานนักเรียนโครงงานโรงเรียนสุจริต ส้มตำครกแตก เป็นการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการเข้ากับวิชาสังคม ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนระดับเหรียญเงิน กิจกรรมเขียนเรียงร้อยถ้อยความ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับเหรียญเงิน กิจกรรมเล่านิทานและกิจกรรมประกวดมารยาทงามอย่างไทย ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม กิจกรรมอ่านทำนองเสนาะระดับเหรียญเงิน นำนักเรียนชั้น ป สาม เข้าร่วมโครงการแข่งขันคุณธรรม สาระสังคมศึกษาได้เหรียญรางวัลเหรียญทองแดง นำนักเรียนเข้ารับการฝึกอบรมกิจกรรมต่างๆ และนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนและนำมาใช้กับโรงเรียน สามารถต่อยอดเข้าสู่การประกอบอาชีพได้ ดูแลเอาใจใส่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำให้ดียิ่งขึ้น พร้อมนำไปปฏิบัติ และข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานของข้าพเจ้าจะส่งผลต่อผู้เรียนในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับ